มื้อนี้บ่แสนมีข่าวดีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง อ่าเรื่องของทาง น้องอาเวยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีข่าวดีมาแจ้งก็คือ อ่ามีทางผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางแม่เพชร เพิ่นได้ฝากงบมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ไปเฮ็ดกระต๊อบให้ทางน้องอาเวยพี่น้องเอ้ยน้องอาเวยเนาะชื่อเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย อ่า มีข่าวดีเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าทางบ่แสนยังบ่ทันได้ขึ้นไปมื้อนี้เนาะพอดีว่ากำลัง อ่าสำเร็จงาน ขึ้นเรือนขึ้นศาลใหม่ของทางน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็กำลังกลับมาแต่บ้าน อ่ามาแต่บ้านโพนสิมเนาะหลังจากแล้วภารกิจอ่าขึ้นเรือนขึ้นศาลใหม่ของทาง น้องดำ ก็ลงไปบ้านโพนสิมเนาะอ่าเขา ไปทางบ้านโพนสิมแล้วก็กลับมากำลังกลับมาบ้านนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมานั่งโอ้นั่งดมกับทางพี่ทางน้องมื้อนี้เนาะ อ่าเอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุผู้สู่คน พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ทางบ่าวแสนมีข่าวดีมาแจ้งทาง เอฟ ซี เพิ่มเติมเนาะเรื่องของทางน้องอาเวยเนาะพอดีว่าทางแม่เพชรเพิ่นได้ฝากงบมาให้ทางบ่าวแสน อ่าไปเฮ็ด กระต๊อบหรือว่ากระ กระต๊อบเนาะอ่ากระต๊อบให้เพิ่นอยู่ อ่า ถ่าซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่องมองเฮ็ดมอง อ่าปลุกนี่นะทางบ่แสนเองก็ยังบ่ทันได้ฮู้ ว่าสิไปเฮ็ดอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องได้ขึ้นไปซะก่อน เนาะมื้ออื่นทางบ่แสนสิเดินทางขึ้นไปเนาะ พอดีว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะว่า ให้บ่แสนเข้าไปเบิ่งน้องแหน่แล้วก็ให้ทาง บ่าวสาวเพิ่นเนาะหรือว่าน้องสายฝนพาบ่แสนไปแล้วก็ ไปรับเอาน้องอาเวยมาอยู่นำแน่ว่าซั่นเนาะก็หลายอย่างหลายแนว อ่าหลายความคิดความเห็นอ่าหลายคนแนะนำกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลัง อ่า เอฟ ซี กำลังให้ความสนใจหรือว่าอีตนทาง น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้เข้าไปซอยแล้วก็ให้ อะไรก็ได้รับการช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อดใจรอแล้วพี่น้องเด้อมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ก็ก็ มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมก่อนเนาะ อ่ามาเว้าเรื่องราวของทางน้องอาเวยให้พี่ให้น้องฟังนำกันเนาะ อ่าคือเรื่องราวของทางน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่า อ่าสลับซับซ้อนหลายอย่างหลายแนวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ทางบ่แสนสิเดินทางขึ้นไปมื้ออื่นแล้วก็สิไป อ่าคุยกับทางบ่าวหลาเพิ่นเนาะเรื่อง อ่าเฮ็ดกระตุ้มกระต๊อบนี่แหละเนาะแล้วก็สิถามเบิ่งเรื่องที่เรื่องทาง แน่หั้นนะว่า อ่า ตอนนี้น่ะสมมุติว่าตอนนี้บ่แสนมีงบเนาะมีงบ อ่าเฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่นและวันนี้ที่ทางที่เฮาสิเฮ็ดนั่น อ่าเฮ็ดอยู่ไส ตั้งอยู่หม้องใด เนาะก่อนเฮาสิเฮ็ดน่ะนะพี่น้องเฮาต้องถามรายละเอียดอิหยังคักแน่ก่อนเนาะ อ่าก็คือว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นเนาะมีที่มีทางขาย จักเล็กจักน้อยเนาะพอได้แบ่งให้ทางน้องเพิ่นก็แฮ่งดีพี่น้องเอ้ยพอได้ ถ้าว่าท่านใดที่ว่าอยาก อ่าซื้อที่ซื้อทางให้ทางน้องเพิ่นก็แฮ่งดีเนาะพอได้ มีหม้องปลูกกระต๊อบหั้นนะแต่ว่าเรื่องงบน่ะมีมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแล้วทางแม่เพชรเพิ่นได้ฝากมาให้แล้วเนาะ อ่าแล้วก็มี อ่าทาง เมเตี้ยเนาะ เมเตี้ยที่ว่า ทางน้ำ ให้ น้องเตี้ย เนาะเพิ่นก็ฝากมาให้มาแสนสองพันบาทเมื่อ เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าให้เอาไปซื้อ อ่า ผ้าตัง ผ้าตังเอาไปมุงหั้นนะพี่น้องพอได้ให้น้องเพิ่นพักเซาอยู่ก่อนว่าซั่นนะเนาะ อ่าผ้าตัง แล้วก็เป็นถ้วยเป็นชามเป็นบ่วงอิหยังนั่นแหละหม้อหม้อแห้งแต่กระโปะเอ้ากล้องบ่ใส่คือเป็นจั่งซี้ตะบาดนี่ แบตเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเบิ่งๆเสียบแบตก่อนแป๊บนึง พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาล่างเข้าเรื่อง แบตเบิด ง่ายท่อนง่ายท่วนรถพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออมอบไปฮอดไสแล้วกินนี่ ว้ายลืมเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เอามาต่อกันอีกเนาะ อ่ามีแม่เตี้ยอยู่ทาง อ่าเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศคือกันแหละพี่น้องเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมา สองพัน บาทให้ซื้อ อ่าผ้าตังแล้วก็ หม้อแห้งแขกแต่กระโปะเนาะหรือว่าหม้อถ้วยชามบวง เพิ่นให้ซื้อไปให้ในเบื้องต้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิเข้าไป ถามเบิ่ง เรื่องราวอิหยังต่างๆเบิดซะก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเนาะ อ่าบัดนี้น่ะ อ่าเรื่องว่าสิเอามาอยู่เรือนลุงโจยนี่ ก็ ก็ต้องถามทางน้องเพิ่นอีกก่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องถามอัน น้องคนนี้อะนะ ว่าเพิ่นนี่ สิอยากมาบ่หั้นนะเนาะบางเทื่อเฮาบางเทื่อเฮานี่รับอยู่รับเพิ่นมาอยู่ บางเทื่อเพิ่นเพิ่นบ่อยากมาก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทางน้องเพิ่นนี่สิเป็นจั่งใดหั้นนะทางบ่แสนเองก็ยัง อ่า เว้าไปบ่ได้เนาะเดี๋ยวถ้าถามเบิ่งตัวจริงทางน้องเพิ่นก่อนว่า ถ้าไปรับเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาอยู่นำบ่ว่าซั่นนะ เนาะถ้าเบิ่งนำกันก่อนตัวนี้เพราะว่า อ่าก็มีแต่เว้าเรื่องราวสู่ฟังเนาะ ยังบ่ทันได้ไปเห็น ตัวแท้จริงเพิ่นเนาะคือตอนนี้อะนะ อ่าส่วนหลายก็มีแต่ทางบ่าวพรบ่าวหล้าเนาะเพิ่น อยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยคือทางบ่แสนเองก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะ อ่าก็อยากไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ อ่ายังระบาดนี่
เอ้ามาสิเดินทางไกลก็เลยซักเครื่อง
โอ้เตรียมไว้เนาะ
โดย
เตรียมไว้
สบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ
อ่า เสียรักอีกแล้วบาดนี่เนาะ
ฮะ
สรุปไปได้เท่านึงกินอีกอะ
เอาเป็นยังเพชรข้างบ่
แผ่นข้าง โอ้ยสรุปไปอีกแล้วเท่านึงกินอีกอะพี่น้องเอ้ย
โดยเดี๋ยวบ้านสิไปทางไกลก็เลยซักไว้ให้
อืมซักเครื่องไว้ มาสิขึ้นไปนอนอยู่พุ่นจักสองสามมื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็ อ่าเคลียร์เวียก ทางนี้แล้วแล้วเนาะอ่ายังแต่ไปจ่ายเงิน อ่าค่าติดบัตรประตูขึ้นไปนอนเพชรมาสิไปไม่ก็ไปบ่ทันมันค่ำก่อน ก็เลยบ่ได้ไปเราเป็นมือใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วกลับลงมาแต่พระลานไชแล้วจังสิจังสิไปเนาะ อ่าเรื่องเอาน้องเพิ่นมาอยู่นี่ก็ จังจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปถาม อ่าเพิ่นคักๆก่อนหั้นนะ ว่าทางทางลุงโจยนี่เพิ่นทางน้องทางลุงโจยทางน้องสายฝนนี่เพิ่นมาเพิ่นรับอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปถามตัวน้องเพิ่นอีกว่าว่าเพิ่นอยากมาบ่หั้นนะบางเทื่อเพิ่นคุ้นเคย กับสถานที่อยู่บ้านเพิ่นก็มีได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮา เฮาเทื่อเพิ่นบ่อยากมาก็มีเนาะ <laughs> เออนะเออก็สิไปถามเบิ่งก่อนเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นว่าเออโอเคไปได้เฮาก็เฮาก็จังว่าจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า จังปรึกษากันว่าอ่าสิเฮ็ดจั่งใดสิช่วยพยายามช่วยน้องเพิ่นให้ได้แหละพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่มี หม้องพึ่งพาอาศัยเนาะคือ อ่าบ่มีเรือนมีชานบ่มีหม้องพักอาศัยอยู่ตอนนี้นะ อ่าตอนนี้พี่น้องเฮ็ดมีแต่ว่าไปนอนอยู่ในดงในป่าเนาะ อ่าคลิปล่าสุดนี่ก็ นี่ ทางบ่พรเพิ่นเอาลงพี่น้องเนาะ
ว่าง่ายว่าเดินบ้านเนาะ
โดยโดย สั้นล่างเนาะ
นี่พี่น้องคลิปล่าสุดเนาะ
โอ้อยากเลินมาหนึ่งเนาะ
ก็มีใส่แอลพอดีเลย
คลิปล่าสุดนี่แม่นมีอัน อ่าเสื้อผ้าใหม่ใส่แล้วพี่น้องเนาะทางบ่พรเพิ่น
อ๋อว่าตอนนี้เกิบได้ไปใช้บ่มี
ได้ อ่าซื้อชุดใหม่ไปให้เนาะ
บ่มีเกิบจักปีเลย
โอ้เสื้อก็ขาดขาดได้พี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
รายเดือน รายเดือนเนาะ
นี่เนาะ เห็นอยู่บ่เนาะ
ใช้เสือย่อยิ่งๆรู้อยากเบิ่งเสือโอ้ทุกคนเลย
อ่า โอ้เสื้อก็ขาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อ
คือว่าตัวใหม่
เอาตัวใหม่ก็ได้
อ่า
อ่าใส่ตัวใหม่ก่อนไป
เสื้อก็ขาดขาดเนาะพี่น้องเนาะพูดอะ
ก็เข้าไปในเมืองทันทีนะ
ขึ้นต้นไม้แล้วบ่
แม่น เพิ่นจะขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะบ่พอเนาะ
อ่า เนี่ย
อืม
โอ้
บ่อนอยู่บ่อนนอนโอ้
ไม่เชื่อชื่อมาให้ไว้เนาะ
สุดดีๆพี่น้องเนาะตั้งแต่เฮ็ดมาบ่แซ่นก็บ่เคยพ้อเคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
เอาไว้ดีๆเด้อน้องเด้อตกลงมางัวถืนนี่
นอนเทิงต้นไม้พู้นเนาะ
บ่ยังจิกโตเลยเนาะบ่พร
งัวหมักเนาะ
โอ้ย
แม่น
อ๋อเสือลายตะกะโลเนาะเท่หล่อเลยบัดนี้ โอ้เอาของไว้นี่เลย
บ่อนอยู่บ่อนนอนทุกคนเนาะจะเป็นต้นไม้
พู้นน่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนอยู่เทิงต้นไม้พู้นพี่น้องเนาะมึงเนี่ย <laughs> แจ้งอยู่บ่แล้วนี่เนาะคือเป็นมัวๆ
จักสิว่าไปได้เนาะบ่พรผู้ใดที่บ่ถูกจะบ่ฮู้เนาะจะบ่ฮู้
อื
แม่นแหละ
มพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เทิงต้นไม้แบบชิลๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องเพิ่นคุ้นเคยอยู่กับสถานที่ตัวนั้นดีๆเนาะ
คันไดเพิ่นได้ เพิ่นจะเอาอัน
<laughs> เออ
เครือจ้านมาทุกคนเนาะย่างลงมาตามเครือจ้านจานนอนในเครือจ้าน แต่ว่าต้นที่จับไว้นี่เนาะบ่พอไปใต้ยานหักเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย
กกไม้หล่น
แม่นอันนี้บ่ได้คิดดิฉันคิดยันมันงอดหั้นนะ
อืม อ่ะเบิ่งประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว อดใจรอมื้ออื่นว่าสิเดินทางขึ้นไป เนาะก็สิฮอดตอน จักแม่นจักโมงแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อ เดินทางออกจากบ้านเนาะซื้อเครื่องซื้อของนั่นนี่แหน่ไป ไปฝากไปต้อนทางน้องเพิ่นแล้วก็ อ่า จังติดตามเบิ่งในคลิปบ่แซนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าว ข่าวดีทาง เอฟ ซี ให้ฮู้ให้ฟังนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่า ตอนนี้ก็ทางบ่แสนก็มีงบใน จำนวนหนึ่งแล้วเนาะและก็กับแม่อยู่ อยู่ทางอัน ต่างประเทศคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากมาตั้งแต่เมื่อวานนี้พุ่นแหละ สองพัน บาท อ่าก็สิซื้อเครื่องซื้อของไปซอยเดียวเพิ่นในเบื้องต้นซะก่อนแล้วก็ จัง เบิ่งนำกันใหม่อีกเนาะ <laughs> อ่า กันแล้วก็มื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามีอันผู้ใหญ่ไปหาน้องสายฝนพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่แสนก็ อ่ามีพอดีว่ามีทางเพิ่นโทรมาหาเนาะว่า มาถามว่าทางน้องสายฝนอยู่เรือนบ่ซี้นะ อาจบ่ได้นัดหมายเพิ่นแต่เบิ่งนี่เพิ่นไปแล้วก็บ่พ้อเพิ่น ก็เลย จักพ้อหรือบ่พ้อแหละพี่น้องบ่แสนโทรหาเพิ่นก็บ่ติดหั้นนะส่วนหลายก็ทางบ้านน้องน้องเพิ่นน่ะมันบ่ค่อยอยากมีสัญญาณเนาะแล้วก็ อ่ากับน้องเพิ่นไปสากแบตไปสากไว้ในเรือนผู้อื่นบ่ได้สากไว้อัน อ่า อยู่เรือนเจ้าของซี้นะเพราะว่ายังไฟฟ้าก็ยังบ่ทันได้มี อ่าเรื่องไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวว่าแสนสิถาม โทรไปถามก่อนเนาะโทรไปถามทางอันช่างไฟฟ้าก่อนว่ามื้อใดหั้นนะสิ สิได้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วได้นี่ ร้อนเลยพี่น้องอากาศก็ร้อนร้อนเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่ลาวเราแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศก็สิ้นอีกเดือนนี้ก็ร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ก็ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนออกมามื้อนี้ก็พอดีว่ามื้อนี้น่ะ มาแต่บ้านน้องดำขึ้นเรือนขึ้นศาลใหม่เนาะแล้วก็ไป บ้านโพธิ์สิมไปอัปเดตเบิ่งเรือนเอื้อยหล้าแล้วก็ไป ไปวัดเนาะไปวัด แล้วก็เรือนแม่อุสาพี่น้องเอ้ยเนาะไปวัดอ่าวัด ป่ามหาวันเนาะไปถวายน้ำห้าสิบเจ็ดแพ็คพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่า ทางแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นได้ อ่าฝากมาฝากเงินมาซื้อน้ำไปถวายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ เอ้าแนมไปก็แนมไปแนมมาก็คือค่ำนะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวว่าแสนสิอัปเดตร้านค้า ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยในกลางๆคลิปเนาะอยู่ นี่แหละร้านค้ากำลังย่อสุมลูกเสาเมื่อเพิ่นยกเสานะก็บ่แสนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าขึ้นไปเมื่ออ่าพระลานไชเพิ่นแหละมื้อนั้นเนาะขึ้นไปเฮือนประตูโจยก็บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลย ยังบ่ทันอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ อ่า พอดีว่ามื้อนั้นก็เพิ่น อ่าก็เนาะ อ่ารถหลุดเลยพี่น้องเอ้ย รถฟอร์ดเนาะเพิ่นมาแปลงทาง อ่าอยู่เทิงหัวเฮือนบ่แซนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเพิ่นแปลงทางใหม่เพิ่นเอาดินมาถมแต่ก่อนในทางมันลุบเนาะ อ่า แล้วเพิ่นเอาดินมาถมใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็เที่ยวไปมาแต่ละมื้อ เนาะ มีคนเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ละมื้อนะทางอยู่เทิงหัวเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะทางทางหัวเฮือนกับทางทางหน้าบ้านกับทางเนาะ อ่าก็พอดีเนาะพี่น้องเนาะทาง อ่าเรื่องร้านค้านี่ทางบ่แซนก็ เคยคิดแต่ใดมาหลายๆพี่น้องเนาะว่าอยากต่อไปนะเราอยากเราต้องมีอาชีพอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่ว่า อ่าเฮ็ดไว้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะรองรับไว้ บัดนี้ อ่าแต่ว่ายังบ่ทันได้พร้อมเนาะยังบ่ทันได้พร้อมสิเฮ็ดนะพี่น้องเพราะว่าเราก็ยัง หาเงินเนาะเก็บเงินใช้จ่ายในครอบครัวก็ อ่ายังแบบว่าบ่ท่วงบ่ทันนะนะก็เลยแบบว่าจักมื้อใดเนาะแค่คิดไว้อะนะพี่น้องเนาะคิดไว้ว่าสิเฮ็ดอ่าถ้าว่ามีงบประมาณหรือว่ามีทุนหั้นนะ เนาะ ว่าสิว่าสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้พอดีว่า อ่าทางแม่เนาะทางแม่เพชร แม่เพชรเพิ่น ถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะว่าทางแม่อนนท์น่ะเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่เรือนอยู่ซานหั้นนะเนาะ ก็ทางบ่แซนก็บอกว่าโอ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังว่ามีแต่รับลูกชายแล้วก็มาเรือนว่านะเพิ่นก็บ่ได้ ไปทางใดดอกยามไร่นายามไร่ไร่นาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ก็พอดีเนาะทางแม่เพิ่นก็ มอบโอกาสให้เนาะพี่น้องเนาะมอบโอกาสครั้งยิ่งใหญ่นี้ให้ว่าเพิ่นสิปลูกร้านค้าให้เนาะปลูกร้านค้าให้แล้วก็ อ่าพอได้อยู่เรือนอยู่ซานแล้วก็พอได้เปิดเนาะเปิดรับลูกค้าแหละเนาะเพิ่นเที่ยวไปมามาบ้านมาเรือนมาช่องแล้วก็มาซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ หิวน้ำหิวในก็พอได้แวะหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่ถ้ารุ่นเบิ่งนำกันว่าสิ แล้วมื้อใดสำเร็จแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในการลงทุนมันก็มันก็หลายอย่างเลยเนาะ มันก็หลายอย่างหลายแนวที่เราสิ เอามาลงลงร้านน่ะนะพี่น้องเนาะ วันนี้ อ่าเฮาเฮ็ดร้านบาดเฮาเฮ็ดร้านก็เบิดหลายเติบไปแล้วพี่น้องเนาะเฮ็ดร้านอ่าที่ว่าแสนบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดนั่นนะคือเฮาเฮ็ดร้านมันก็หนักแล้วแม่นบ่แหละบัดนี้ อ่าวันนี้เครื่องบัดนี้เป็นเป็นตู้หยอกตู้แช่ตู้หยอกตู้เย็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็หนักบัดนี้เครื่องเข้าห้องเข้าร้านเฮาอีกบัดนี้ป๊าดโต อ่าสุดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้อง อ่าใช้เงิน เงินก้อนพอสมควรอยู่เนาะถึงว่าบ่แสนบ่กล้าบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดเนาะ อ่าก็พอดีสาธุเนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสงเองก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณได้แต่นบมือเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณ ทางแม่เพชรเนาะที่ว่าให้โอกาสทางลูก อ่าได้ในมื้อนี้เด้อเฮ็ดหาโกงร้านค้าให้เด้อแม่เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเนาะอ่าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมพรสมปรารถนาขอให้ เอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะทางครอบครัวเนาะไปเดี๋ยวบ่แซนสิพาไปเบิ่งร้านค้าซะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเว้ากันก็มาโดนเติบพอสมควรเนาะ อ่าเรื่องของทางน้องอาเวยก็เอาไว้ก่อนเนาะมื้อเราติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วเนาะเอา ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง จักเล็กจักน้อยเนาะนี่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เพิ่นก็ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้ต้นดอกไม้พี่น้องเอ้ยต้นดอกไม้น้ำเนาะ <laughs> นี่จะเป็นเพิ่นเอิ้นต้นหยังนะพี่น้องเอ้ยทางบ่แซงก็เว้าบ่เป็นเนาะนี่ เห็นมันงามมันก็มาปลูกไว้เนาะเห็นหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ปลูกไว้อะนะก็เลยเอามาปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะภาพก็สิมืดๆหน่อยนึงเนาะเพื่อมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก็มืดเติบเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ เนาะเพิ่นก็กำลังมื้อนี้เพิ่นทางสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้เพราะว่ามีงานรองอยู่ในทางบ้านเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย โจะซะก่อนเนาะมื้ออื่นก็อาจจะได้ ลุยต่อเนาะ เอานี่เพิ่นเทคานไว้เด้อเนาะ
เก็บมาไว้
เออนี่พี่น้องเพิ่นเทคานไว้แล้วมื้ออื่นเพิ่นก็สิแกะแบบตัวนี้มาใส่ตัวนี้เนาะจังได๋ก็เอาดินเข้าเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บมาก่อนเก็บของดินมาก่อน
หลังจากที่ว่า
เก็บของดินมาก่อนงัวสิเกี่ยวงัวสิเหยียบมาเลย
อืม พี่น้องเอ้ย
มาไว้หัวพี่ก่อน
เอาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเทคานบ่มื้อนี้ เทคานบ่
แม่น
อ่าอันนั้นไม่ใช้อืมดิน
แน่
เปลี่ยนขี้ดินทรายคักแน่ดี
กำลังหนีความผิดแต่ว่าเห็น
พาพากันดินคักก็ดีนี่เจิญบ่แล้วบ่จักกันน่ะ พากันควัดไข่ง่ายไปที่บ่ได้เด้อ
กำลัง กำลังหนีความผิดได้ดินดินชายเลยพากันแล่นหนีได้บัดเลย
เออลิ้นก็ลิ้น โอ้ยเนาะ
เอามาไว้หัวพี่ก็ได้ลูก
พากันลิ้นบ่ได้กี่ดอกน่ะ
เอามาไว้เจหัวนี่ก่อนยันวางงัวเหยียบได้บัดเวลา
แม่นอยู่ว่าลิ้นไล่ก็สะออกไปหลายมันเจินไปเอายากได้บ่ได้
อืมคาคาคาแน่แค่สู
อืม พี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะเพิ่นเทคานไว้แล้วมื้อนี้นะเนาะ อ่าเราเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นสิเทคานตัวนี้อีกแล้วก็สิก่อทางนั้นท่าเนาะ ว่าสิออกมาเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยคำโพงกำแพงนี่ก็อาจจะได้ ตัดออกเนาะ อาจจะได้ตัดสองห้องเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแล้วนี่ลักษณะนี่ อาจจะได้ตัดสองห้องเลยเนาะห้องนี้กับห้องนั้น มันจั่งสิกว้างเนาะคันว่าตัดออกหน่อยหนึ่งนี่ก็มันก็บ่เป็นท่าเลยพี่น้องเอ้ย ต้องได้เอาออกเบิดสอง สองห้องเนาะ อืมแล้วก็สิเท เท อ่าเกยไปทางหนทางเลย อืม ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มืดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะยังไงห้องบ่แซงก็สิได้ขอตัวไปก่อนบัดนี้ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนตอนค่ำๆแลงๆเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมันมืดแต่ตอนนี้ก็ได้เนาะ